เรื่องของ เอ่อ กรรมาธิการศึกษาประชามติรัฐธรรมนูญแก้รัฐธรรมนูญไหม
อืม
เออสั้นๆแล้วกันเพราะว่ามันมีวันนี้มีเปลี่ยนชื่อนี่
อ่า ครับ
ครับ
อืม
ใช่ไหมมีเปลี่ยนชื่อจากเดิมที่เขาส่งไปแล้วปรากฏว่าต้องมาแก้กันให้นายกลงนามใหม่
ใช่ ใช่
นะฮะโดยที่ มาเข้าร่วมก็จะมีคุณวุฒิสารตันชัยอดีตเลขาพระปกเกล้า
ครับ
อืม
แล้วก็มีดรเอ
อา
สุชัชวีสุวรรณ
ทวี
ครับ
สวัสดิ์นะฮะแล้วก็มีใครอีกเนี่ยคุณวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัต คุณชวลิตวิชยสุทธิ์อันนี้จากรู้สึกจะไทยสร้างไทย
ครับ
แล้วก็คุณเจือราชสีห์นี่รวมไทยสร้างชาติแล้วก็คุณคุณกฤษเอื้อวงศ์โดยคนที่ถูกปรับออกไปก็มีคุณชูศักดิ์ศิรินิล อาจารย์นพดลปัทมะนะสสหญิงนินทิพรคุณเดชอิศขาวทองนี่ประชาธิปัตย์คุณธนกรวังบุญคงชนะแล้วก็คุณถากรตันทสิทธิ์ทีนี้ประเด็นก็อยู่ว่าพอมีการปรับออกมาหลายคนบอกเอ้า
ครับ
ทำไม ลงไปแล้วเนี่ยถึงมาปรับกันทีหลังนี่คุณ
ขยับกันอีกแล้ว
อาใช่
เศรษฐามีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า
อืม อืม
ฟังใครมาหรือเปล่าไม่ได้มีอำนาจในการไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจจริงๆหรือเปล่ามาเปลี่ยนทีหลังอันนี้เป็นข้อครหาที่เกิดขึ้น
อา ใช่
แต่ปรากฏว่าหลังจากที่มันมีข้อครหาเกิดขึ้นเนี่ยคุณเศรษฐาก็มาตอบบอกว่าที่ต้องปรับเนี่ยเพราะว่ากฤษฎีกาเขาติงมา
ครับ
อืม
นะเขาบอกว่าคือเป็นสสเนี่ยมันร่วมกรรมการชุดนี้ไม่ได้
อืม
อ๋อ
กฤษฎีกาเขาท้วงติงมาไม่เกี่ยวกับเรื่องบุคคลอะไรทั้งนั้นแหละนะ
ฮะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเขาติงมาก็เลยต้องฟังก็เลยต้องเปลี่ยน
ครับ
อืม
ก็ให้แต่ละพรรคเสนอกันเข้ามาใหม่จบ
ครับ
นี่เป็นประเด็นในมุมของคุณเศรษฐา
อืม สรุปคือสสร่วมไม่ได้แค่นั้นแหละ
อืม อืม
อืม ใช่
ไม่มีอะไร
แต่ว่าก็คนหนึ่งที่เสียดายคืออาจารย์ชูศักดิ์ไง
เออ
อาจารย์ชูศักดิ์ก็
อืม
ใช่ใช่แก
ซึ่งเป็นคนที่เพื่อไทยวางตัวให้ทำเรื่องรัฐธรรมนูญตลอดเนี่ยก็เลย
ใช่
เอ๊ะตกลงอาจารย์ชูศักดิ์จะมีบทบาทในการทำรัฐธรรมนูญตรงไหนเนี่ยยังไม่เห็น
เอ้ยแกดีแล้วมีตำแหน่งแล้วประธานกรรมาธิการปปช
เออ
แต่ว่าโอกาสไปคุยเรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยต้องไปหากันต่อข้างหน้า
<laughs> ก็โอเค
เออ ก็น่าเสียดายใช่
อืม ใช่แต่ดูรายชื่อหลายคนก็น่าสนใจนะ
ครับ
เนี่ยดรเออาจารย์วุฒิสารเนี่ยเออ
อืม
โอเคก็เป็นเหตุผลนี้นะครับ
ครับ
แต่แต่แซวนิดนึงแล้วกันนะครับ คือโดยโควต้าของนักการเมืองที่ถูกออกไปเนี่ยทำไมมีโควต้าเพื่อไทยเยอะจังเลย
ได้ เอาก็เพื่อไทยเยอะสุดเนี่ย
ก็นั่นไงก็ตลกดีไง
เออเพื่อไทยเยอะเพื่อไทยเยอะสุด
คือคือจริงๆการจัดโควต้ามันอาจจะต้องดูจาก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 พรรคมากกว่าจำนวนสสหรือเปล่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมัน
ใช่
อืม
มันอาจจะเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะ
ครับ
อืม
อืม
ใช่ใช่ใช่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ